สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเนยหอม 168 วันนี้เนยมาพร้อมกับจักรยานแบรนด์ Dahon สเปคดี สวยๆ สีแปลกหายากค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆจะได้พบกับจักรยาน Dahon แต่ละรุ่นนำมาฝากทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน ไม่เหมือนกันเลย แต่ที่เหมือนกันหนึ่งในนั้นก็คือเป็นวัสดุเฟรม chromoly แน่ๆแหละเพื่อนๆที่ดูช่องเนยบ่อยๆ ก็จะทราบคุณสมบัติของ chromoly ว่าให้ความนุ่มนวลมากในเวลาปั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวกันที่ตัวแรกเลยนะสเปคดี สีสวย แปลกหายากยังไงนี่สวยไหมคะคันนี้สวยไหมนะคะคันนี้เนยเรียกว่าสีโครมนะคะ เป็นรุ่น Dahon Boardwalk D7 เพทองหกเหลี่ยมนะปีปัจจุบันแล้วนะคะ สวยมากเลยบางคนบอกนี่มือสองเหรอเนี่ย มือสองนี่คะใช้นิดเดียวเองปั่น2ทีแล้วเบื่อแล้วเบื่อแล้วเนยมาเอาหน่อยอย่างนี้เลยเป็นไงคะ เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเนยให้ข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทราบสเปคเลยว่าเป็นยังไงเนาะแบ่งปันกัน Dahon Boardwalk เนี่ยมันสามารถตัวคอสามารถปรับระดับสูงต่ำตามความสูงของผู้ปั่นได้ ตัวแฮนด์เนี่ยสามารถพับเก็บ 90 องศาได้ ในขณะที่เวลาปั่นเพื่อนๆสามารถปรับองศาให้ทิ้งมือเนี่ยในองศาท่าที่สบายนะคะ แล้วก็กดล็อกได้เลย ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ของคันนี้กัน เนยบอกให้เลยว่าอุปกรณ์คันนี้เดิมทั้งคัน original จากโรงงานเลย มาเริ่มดูที่ล้อ ยางเนี่ยตัดขอบขาวเนี่ยคือเป็นล้อและยางของ Dahon รุ่น Boardwalk D7 Original เลยนะคะ จากโรงงาน ดูการเก็บสาย นี่คือเก็บสายจากโรงงานสภาพเรียบร้อยแบบนี้นะคะ คันนี้เนี่ย แม่เหล็กครบหน้าหลังนะคะ แล้วตัวตรงจมูกเนี่ย จะมีเพจโลโก้เป็นรูปดอกไม้ เป็นรูปดอกไม้นี่คือดอกซากุระดอกประจำชาติของประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีเพจโลโก้ Dahon ด้านหน้าด้วยนะคะ อ่ะ มาดูตัวบันได นะคะจานเดิมนี่เดิมยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย บันไดตัวนี้เป็นบันไดพับได้ของ Dahon นะคะ แน่ๆแหละ Boardwalk D7 ก็ต้อง 7 speed ชุดขับอยู่ที่ 7 speed ตีนผีตัวนี้เป็น Shimano นะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะคลาสสิกสีน้ำตาลนะคะ เบาะเดิมของ Dahon บั้นท้ายมีหมุดด้วยนะคะ นี่มาดูตัวนี้ความใหม่ของมันนะคะ shifter ใหม่ไหมใหม่ไหมคะเพื่อนๆ สติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกเลยนะคะ ปลอกแฮนด์แหวนแฮนด์สีเงิน สีน้ำตาลแบบนี้ เป็นปลอกแฮนด์
Wow.
เดิมๆของ Boardwalk นะคะ และนี่คือ Dahon Boardwalk D7 สีโครม เพชรทอง 6 เหลี่ยม สภาพ 98% ที่หามาได้นะคะ เพื่อนๆบางท่านถามว่าพูดมาสักขนาดนี้แล้ว แล้วมีเจ้าของหรือยัง จริงๆแล้วอ่ะส่วนตัวอยากเก็บไว้เองเลยนะคะ แต่ว่าไม่ทันละ เพราะว่า คันนี้ไปไกลนะเพื่อนๆไปไกลมาก คันนี้เนี่ยมาถึงเราเนี่ยยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ยังไม่ได้ใครเห็นรูปที่ไหนเลย คันนี้เนี่ยมี waiting list ไว้แล้วนะคะ ลงรอไว้เลยเมื่อไหร่เข้าบอกนะคะ ส่งไปไกลที่ประเทศอเมริกาเลยนะคะ เป็นคนไทยนี่แหละนะคะ ซื้อ Dahon จากร้าน K-Bike168 เราก็ถามนะ พี่คะที่นู่นไม่มีเหรอคะ พี่เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วราคาเนี่ยที่นู่นกับที่นี่ก็ใกล้เคียงกันเลยนะคะ และที่สำคัญทำไมต้องซื้อที่ K-Bike168 เพราะว่าหามาหมดแล้วในช็อปที่นู่นไม่มีสีนี้ ก็เลยมาได้สีนี้จากทางร้าน K-Bike168 ส่งตรงไปอเมริกาเลยนะคะ ค่าขนส่งไม่เบาเลยนะ โอ้พอสมควรเลยแหละค่าขนส่งเนี่ยนะคะอ่ะและนี่คือ Dahon Boardwalk สีโครมค่ะ แล้วเรามาดูอีกคันหนึ่งนะคะ ในรอบเดียวกันนะคะ เราได้สีที่สวยมาก ตัวนี้เป็น Dahon นะคะ Dahon Speed Falco เพื่อนๆที่ติดตามช่องเนยหอม 168 เนี่ย จะรู้เลยว่า performance ของ Speed Falco เนี่ยมันสุดแค่ไหน และตัวเนยเองเนี่ยเนยก็เลือกใช้รุ่น Speed Falco ด้วยนะคะ Speed Falco ตัวนี้นะคะ วัสดุเป็นนี่ด้านนี้เลย Chromoly รหัส 4130 เป็นรหัสเดียวเป็นวัสดุเดียวกับ Boardwalk นะคะ และตัวนี้เนี่ยสีของมันเป็นสี silver เนยใช้คำว่าสี silver เลยนะคะ มาดูอุปกรณ์ของ Speed Falco คันนี้ คันนี้เนี่ยเรียกว่าเดิมๆนะเดิมๆ มีจุดเดียวที่ถูกเปลี่ยนนั่นคือตัวแฮนด์ แฮนด์เนี่ยตัวแฮนด์เนี่ยเป็นแฮนด์เดิม แต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยเขาเปลี่ยนสำหรับคนที่มีความสูงและปั่นสบายเข่าไม่ติด เราเพิ่ม stem ของ Light Pro สีเงินให้เข้ากับตัวถังนะคะ แต่งเป็นธีมเงินดำนะ อ่ะทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่ทางโรงงาน Dahon ให้มา คันนี้เนี่ย Speed Falco เนี่ยล้อเนี่ยให้มาเดิมๆ นี่ของเดิม original เลยนะคะ เป็นล้อ 451 ภาษาบ้านๆเลยล้อ 451 คืออะไร ก็เอาสายวัดเนี่ยวัดตึงเส้นผ่าศูนย์กลาง 22 นิ้ว ล้ออลูมิเนียม 2 ชั้น ยางที่ให้มากับรถเป็นแบรนด์ชวันเบ้ นี่มากับรถเลยนะ ยางหน้าแคบนะคะ หน้าสัมผัสน้อย ล้ออลูมิเนียม 2 ชั้นแหวกอากาศได้ดี ดังนั้นช่วย save แรงผู้ปั่นได้ดี แกนล้อปลดเร็ว คันนี้ตะเกียบไม่ใช่ขอโทษค่ะ แม่เหล็กหน้าหลังครบนะคะ ทีนี้มาดูตัวชุดขับของ Speed Falco แน่นอนเพื่อนๆที่เล่น Speed Falco ทราบดีอยู่แล้ว Speed Falco เนี่ยให้ชุดขับมาที่ 8 speed นะคะ 3 6 7 8 speed ชุดขับเป็น Shimano รุ่น Altus Shimano มีหลายรุ่นนะ รุ่น Altus นะคะ แล้วก็มาดูจานนี่คือจานเดิมๆ วัสดุเป็นอลูมิเนียมของ Dahon บันไดเดิมพับได้ของ Dahon ความพิเศษอยู่ที่ตัวนี้ค่ะ ตัวหูตัวนี้มันติดมากับตัวถังเลย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะไปต่อสำหรับตัวนี้เนี่ยสามารถอัพจากจาน1ใบเนี่ย ให้เป็น2ใบได้เลย เวลาอัพจาน2ใบแล้วเนี่ยเพื่อนๆส่วนใหญ่มักจะเปลี่ยนที่เฟืองท้ายคู่ขนานกันไปด้วย นั่นหมายถึงว่าตัวนี้เนี่ยสามารถไปได้ถึงเฟืองหลัง 10 ถึง 11 จานหน้า2ใบ ถ้าเป็นเฟืองหลัง 10 จานหน้า2ใบ 10คูณ2 20 speed นะคะ เหมือนกับถ้าย้อนไปดูคลิปของเนยแต่งไว้ที่ 20 นะคะ ชุดก้านเบรกมาดูด้านนี้ค่ะ ให้พี่ก้อง close ให้ ตัวก้านเบรกเนี่ย V เบรกเนี่ยยังเป็นของ Dahon คันเนี้ยเดิมๆทั้งคัน แค่เพิ่มเติมตรงแฮนด์ที่เป็น stem ขึ้นมาสำหรับคนที่มีความสูงปั่นได้สบาย แล้วมาดูตัวเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตของ Dahon ยังมีโลโก้ Dahon เดิมๆนะคะ คันนี้ ตรงคอนี่มี แหวนรองคอเปลี่ยนเป็นของไลโปแล้วนะคะ ให้มันลื่นไหลได้ดีนะ เปลี่ยนเป็นของแหวนรองคอเป็นแบริ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ถามว่ามีเจ้าของหรือยัง ต้องบอกเพื่อนๆเลยจะได้เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องแบบว่า แคปมาถามเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ขออนุญาตเรียนเพื่อนๆเลยว่าคันนี้ก็มีเจ้าของแล้วเช่นกันนะคะ ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเหมือนกันเลยนะคะ ก็ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยยินดีที่จะลง waiting list ไว้เลย บอกว่ามั่นใจมากถ้าได้รถจาก K-Bike 168 ในสภาพอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ยินดีที่จะลง waiting list และโชคดีของลูกค้ามาก คุยกันยังไม่ข้าม 24 ชั่วโมง โชคดีว่ารถเข้าพอดี เพราะฉะนั้นรถทั้ง Dahon Boardwalk D7 สีโครม และตัว Speed Falco นะคะ คันนี้สี silver เนี่ยถูกส่งไปพร้อมกันเลยที่อเมริกาเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยค่าขนส่ง 2 คันเนี่ยมีหมื่นกว่าเลยนะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะ แต่ว่า ผู้ซื้อเขาก็จะส่งกันเองนะคะ K-Bike 168 ไม่ได้ส่งนะ ส่งมอบให้ในไทยนะคะ ทีนี้เนยวันนี้พานอกจากดู Dahon Boardwalk แล้ว ดู Speed Falco แล้วเนยแถมให้อีกหนึ่งรุ่น เพราะว่ารุ่นนี้เพื่อนๆเนยอ่ะเพื่อนๆเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะเลยนะคะ รุ่นนี้ก็คือ หายากเนาะ Dahon Climb นะ Dahon Climb เนยบอกเลยนะ เพื่อนๆที่ปั่นเสือหมอบอยู่นะ และอยากได้ mini velo แบบกระทัดรัดนะ feeling นะ ก้มเกิ้มมุมโอ้โห คันนี้ปั่นดีมาก รุ่นนี้อย่าบอกคันนี้รุ่น Climb ปั่นดีมากนะคะ จริงๆ คันนี้เนี่ยเสียดายมากเก็บไว้อยู่พักใหญ่เลยนะทำใจอยู่นะว่าจะเอาออกมาดีไหมไม่เอาออกดีไหม แต่มีอยู่ 2-3 คันก็เลยอ่ะโอเค แบ่งมาให้เพื่อนๆที่กำลังมองหา Dahon Climb แบ่งมาสัก1คัน แบ่งกันปั่นนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าวันนี้เนยเลือกสีอะไรมาให้นะคะ ตัวนี้ Dahon Climb สีสวยสวยมาก สวยกว่าที่เนยมีด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆต้องให้ที่ดีกว่า ตัวนี้เป็นสีจะพูดว่าสีอะไรดีอะสีเทา เนาะสีเทาแต่ว่าเป็นเทาเหมือน มันถ้าเพื่อนๆดูด้วยตาเนี่ยมันจะมีเกล็ดสีเกล็ด เหมือนกากเพชรน่ะเทากล้องพี่กล้องเห็นไหมคะในกล้องเห็นเนาะ เป็นสีเทาแล้วมันจะมีเม็ดสีเป็นเกล็ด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 กากเพชรเนี่ยสวยมากนะคะ คือสีสวยเลยแหละคันนี้ทำมาได้ดีมากนะคะ สีสุภาพสีหรูเนยไม่รู้จะบรรยายยังไงอะนะคะต้องดูด้วยตาเนาะพยายามถ่ายทอดออกไป ทีนี้ตัว Climb ตัวนี้ทรงมันก่อนเขาเรียกทรง mini velo ในยุโรปเนี่ยนิยมมากๆเลย แล้วมาดูความคลาสสิกของตัว Climb สำหรับท่านที่ชอบคลาสสิกด้วยนะแฮนด์เนี่ยจะเป็นทรงเหมือนคล้ายๆ คอจุ่มเลย คลาสสิกมากนะคะ ปลอกแฮนด์นี่หนังแท้นะ แหวนแฮนด์สีเงิน shifter ใหม่กริบเลย 7 speed นะคะ 7 speed วัสดุเป็น chromoly รหัส 4130 วัสดุเดียวกับ Boardwalk และ Speed Falco 2 คันเมื่อสักครู่เลยนะคะ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆดูในว่าคันนี้สีมันดูดีหรูหรา ตัวถังเนี่ยนะคะ ถ้าเอามือลูบเนี่ยจะสัมผัสได้ว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนทรายๆนะคะ ลูบตัวถังแล้วมันตัดด้วยสีครีมไข่ไก่ ตัดเส้น paint สีทอง สวยมาก Dahon นะคะ ทีนี้มาดูล้อเนี่ยสเปคของล้อวงล้อเนี่ยล้อ 406 หรือบางท่านจะเรียกล้อขนาด 20 นิ้วนะคะ ล้อยางเดิมติดมากับรถเลย คือยางขอบขาวนะ แกนล้อนะคะ แกนล้อปลดเร็ว นี่โลโก้ Dahon นะคะ แล้วแกนล้อเนี่ยก็ยังเป็นของกล้องพี่ก้องช่วย close ให้เพื่อนๆหน่อยนี่ แกนล้อก็ยังเป็นของ Dahon นะคะ บังโคลนหน้าหลังครบๆและเป็นบังโคลนอย่างดีสแตนเลสนะ คู่นี้ก็หลายตังค์แล้ว แต่นี่คือของเดิม original จากโรงงานนะคะ ตะแกรงท้ายนะคะ ตะแกรงท้ายพี่ก้อง close ให้เพื่อนๆ ตะแกรงท้ายเป็นของ Dahon มากับรถเลย แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก เป็นตัว rack นะคะ rack สูงใส่ของได้กระเป๋าไม่ลากพื้นนะคะ มาดูเบาะชอบเบาะมากนะคะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะที่มีกล้ามเลยเรียกว่าเบาะที่มีกล้ามเนื้อนะมี shape รองรับสรีระได้ดี เพราะฉะนั้นจะไม่เจ็บก้น บั้นท้ายกว้างนั่งสบายนะคะ เบาะรุ่นนี้ดีมากเลยของคามในพูดได้เต็มปากเพราะว่าในใช้ตัวนี้อยู่นะคะ ทีนี้เนี่ยดูสีนี่เนี่ยก็เพิ่งก้มมามองเห็นเนี่ยเพื่อนๆดูสีมันสวยมาก แล้วมันตัดโลโก้แบบเนี้ย ขาวนะขาวไข่ไก่ไม่ใช่ขาวเลยนะลูกค้าขาวไข่ไก่แล้วตัดเส้นขอบ front เป็นสีทอง สวยมากนะคะ ตัวนี้สามารถรองรับกระบอกน้ำได้ 2 จุดนะคะ ตัวท่อนอน 1 จุด ท่อตั้งอีก 1 จุดนะคะ มาดูจานเนี่ยฝาครอบ original เดิมเลยมันจานมันเป็นพลาสติกนี่เดิมๆนะลูกค้า ชุดขับอยู่ที่ 7 speed นะ Shimano นะคะ จานพลาสติกยังสวยอยู่เลยนะคะ ทับทิมมีหน้าหลังครบ บันไดที่ให้มาก็ติดกับรถมาเป็นบันไดอลูมิเนียมนี่ของเวลโกนะคะ บันไดแบรนด์เวลโกอย่างดีเลยนะคะ และตัวนี้คือ Dahon Climb ดูด้านหน้าค่ะ ด้านหน้ามีเพจโลโก้ของ Dahon ด้วย ครบครบจบจบ สวยไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ รักมากเลยนะคันนี้บอกเลย คันนี้มีเจ้าของหรือยังคะ <laughs> อ่ะ คันนี้ ให้แบ่งปันให้เพื่อนๆ คันนี้เพื่อนๆยังมีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของ ท่านไหนที่ชอบ feeling แบบ mini velo แล้วได้คลาสสิกด้วย feeling ปั่นดีมากนะคะ ก้มแบบท่าก้มในบอกเลยท่าก้มเหมือนหมอบเลยแหละ ประมาณนั้นเลยแหละ ต้องสรีระต้องลักษณะนี้ ท่านที่ไม่ชอบก้มก็คันนี้อาจจะไม่เหมาะนะคะ แต่ท่านที่ชอบสไตล์ mini velo เนี่ย คันนี้ปั่นดีมาก บอกเลยเพราะว่าใช้อยู่แล้ว love เลย คันนี้เป็นอีกคันหนึ่ง ปกติเนยไม่ค่อยชอบ mini velo นะ แต่พอลอง feeling คันนี้แล้วแบบ ต้องเก็บอะ <laughs> มีหลายคันก็เลยแบ่งคันนี้ให้เพื่อนๆ แบ่งคันสวยให้เลยใจๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามช่องเนยหอม 168 มาโดยตลอด แล้วก็ให้การสนับสนุนช่องร้าน K-Bike168 ด้วยนะคะ และสำคัญที่สุดขอบพระคุณเพื่อนๆ 1,000 Subscribe เป็นแรงกำลังใจให้กับทางเนยและก็ทีมงาน เนยจะตั้งใจหารถคัดสรรรถที่มีคุณภาพดีสวยมาให้เพื่อนๆอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้ววันนี้เนยก็ถือว่าเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีความสุขแหละฟินฟินในการชมรถ ของ Dahon สวยๆ มือสองก็มีรถสวยๆให้เพื่อนๆชมได้นะคะ ทางร้านเนยนะคะ เพื่อนๆสนใจคันไหนก็แคปรูปเข้ามา แล้วก็ติดต่อมาทาง Line 2 ช่องทางนะ Line ก็คือ @kbike168 @kbike168 แคปรูปมาเลยค่ะ คันนี้ยังอยู่ไหมเท่าไหร่นะคะ อีกช่องทางหนึ่งพี่เพิ่มไลน์ไม่เป็นเนย หรือว่าพี่ใจร้อนขอด่วนๆเลย โทรเข้ามาที่เบอร์ 0928919659 0928919659 ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่องเนยหอม 168 เพื่อนๆที่ยังไม่กดไลค์ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามตรงนี้ให้ด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ